พรนะครับองค์หลวงปู่หวดของเรา
เวทีจะเสร็จแล้วนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิ
กองร้อยน้ำบาท ปีทองยอดพระราชเชียงขวัญเด้อ
จักหน่อยเพิ่นกับ เอ่อ check sound
นะครับตามกำลังศรัทธานะครับพระญาติโยมนะครับก็มามาถึงแล้วนะครับทางมณฑปนะครับพระเจ้าใหญ่ของเรานะครับหรือนะครับมณฑปนะครับองค์หลวงปู่หวดนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเจริญพรนะครับในบ้านนะครับรวมบุญนะครับบูชา
แล้วก็มองอยู่
นะครับแผ่นทองนะครับหรือนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับก็เรียนเชิญนะครับไปรับไปเรียนนะครับประมาณนะครับท่านด้านในนะครับหรือนะครับอยากจะปิดทองนะครับยอดพระดาเชียงขวัญนะครับก็ขอเรียนเชิญได้นะครับณโอกาสนี้นะครับเป็นได้เชิญลงมานะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับโอ้พ่อใหญ่ผมมาแล้ว มาตั้งแต่ยังพันเลย บ่ทอดนะโยมพ่อเออได้มาแล้วแต่พ่อใหญ่ผมนะ
อบอ้าวมากเลยค่ะวันนี้
ทอดมาได้เก้ายังเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลย โอ้แต่แต่ลงลงไล่ใจมวยกันเลย เมื่อแล้วนะครับ ไปของไม่โยมพ่อ เอาแล้วโยมพ่อผมเนี่ย นะครับ วันนี้บุญร้อยหนึ่งพนะนะครับ ครับเรียนเชิญเจริญพรนะครับพญาติโยมนะครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับต่อบ้านแล้วนะครับชุดแรกนะครับก็จะมาพอนะครับกะทิอร่อยดีนะครับ ต่อมาด้านในนะครับก็จะมาพอนะครับปิดทองขอพรนะครับยอดพระเชียงขวัญนะครับให้กับ
อ๋อแมนแมนค่ะ
ที่ นะครับพระเจ้าพ่อสมกัน
แมนค่ะ
นะครับบัตรละยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับรางวัลใหญ่นะครับตรงนี้นะครับบัตรไม่มณฑปนะครับก็จะเป็น
นี่ค่ะเสื้อขาวนะคะ นี่ค่ะน้องนั่นล่ะนี่ อุ้งอิงล่ะนี่ เสื้อขาวนะคะ
พัดลมหมอหุงเขานะครับน้ำพรนะครับน้ำใส่เป็นข้างนะครับกระลายนะครับสำหรับ
แม่เห็นแต่ในโทรศัพท์บ่ อ๋อ นี่ละนี่ละไปไปเบิ้ง
รางวัลของดาวของเรา โอ้ นะครับเวทีสาวน้อยนะครับเพชรบ้านแพงนะครับยิ่งใหญ่ตระการตานะครับสำหรับปีนี้นะครับ ทุกยอดพญาติโยมนะครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาครับ บัตรละร้อยยี่สิบบาทครับ
แม่หันถ่ายรูปนั่นน่ะ
ซื้อบัตรนะครับร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวเป็นหมอลำเดี๋ยวเป็นหอดม่วยเมื่อนี้นะครับมาเด้อนะครับพญาติโยมนะครับเอฟซีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับเด็กบ้านนะครับ รวมบุญรวมกุศลทั้งกันนะครับผ่านประตูโค้งเข้ามานะครับกับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับบัตรละร้อยยี่สิบบาทนะครับส่วนทางกองในการนะครับก็เป็นทั้งหมดตักบาตรอวยพรนะครับเอาขออนุโมทนาบุญเด้อนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสพเชียงขวัญของเรานะครับกับเมื่อนี้กับมากับหันมาเพียงเพื่อนะครับ มาอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับปิดทองนะครับก็เรียนเชิญเจริญพรนะครับมาทางโฮมโพเดอร์นะครับ ไปไทยรูปน้ำเบิร์น ก็ยับเข้ามาทั้งพี่เฮา นะครับมาลุ้นทอง
เดี๋ยวเราเราถ่ายรูปกับตำรวจแป๊บนึงค่ะ
ตอนนี้ทองคำก้อนบักใหญ่นี่มาเองเอง
เนี่ย
นะครับมาเด้อนะครับสำหรับโยม
ใช่ค่ะวันนี้เรามีทองคำก้อนบักใหญ่
นะครับที่อยากจะ
นะคะ ก้อนบักใหญ่เลย
ลุ้นรางวัลทองได้
รวมได้จะได้รับพริกแกงนะคะ
กับทางนะครับกะทิอร่อยดีนะครับขอเรียนเชิญเจริญพร
วันนี้เรามีพริกแกงเขียวหวานนะคะมาแจกให้ถูกท่านเลย
นะครับพระเจ้าเดินทางเข้ามานะครับสำหรับนะครับแฟนเพลงโยมไทยโยมใจพร
รวมไปถึงวันนี้เรามีขนมหวานมาแจกชิมด้วยนะคะ
นะครับกับได้รับ
สาคูมรกตนะคะ
โอ้แป๊บเดียวหมดน่ะ
ทาง
จนได้ทำใหม่อ่ะ
สำหรับใครที่อยากจะชิมนะคะว่ากะทิอร่อยดีของเรารสชาติเป็นยังไง
คุณละนะครับยับกันยังไปเรื่อยๆนะครับ จุดสอยดาวต่อไป
เอาหม้อสามแล้วเหรอ
นะคะ ก็สามารถแวะมาชิมได
นะครับแบ่งสอยดาวของโยม้แม่ผมก่อน
นะคะ วันนี้เรามารังสรรค์นะคะตอนนี้ตำรวจเข้ามาที่บูธแล้ว
นะครับบาทละ ยี่สิบบาท
แต่เหมือนกับไฟไม่เดือดแต่ว่าเดือดมาก
นะคะตำรวจเข้ามาที่บูธกะทิอร่อยดีแล้วนะคะ
ดาวโรตี นะครับพัดลมหกตลอดจองหอมนะครับ
จับไปเลยค่ะ <laughs> จับไปให้หมดเลยค่ะ
ปาดแม่ผู้ใหญ่บ้าน
หมอหมอก็ยังเหลือ
นี่แต่คนใจร้าย
นะครับ กระดิ่งน้ำหอดก็ยังมีนะครับ
<laughs>
แต่ที่แล้วก็มาทำบุญตักบาตรได้อเลย
ใช่ค่ะ ไปทำบุญได้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วไปทำบุญด้านโน้นได้เลยนะคะ
โยมพ่อตำรวจมันจะหลงเสน่ห์มาได้เนาะ
เก่งมากเลยทำเก่งมากเลยอ่ะ พี่คิดว่าอันเนี้ยขนมเนี่ยมันเฮ็ด
นะครับ
เย
ยาก
มาเด้อนะค้รับ
ได้พริกแกงจ้า
มานะครับรวมบุญตักบาตรนะครับยังก็ดีนะครับทาง
ไปแกงเขียวหวานเลยค่ะ
จากประตูโบงเข้ามานะครับคือพระจองตัวประทับตานะครับใส่แขนเข้ามาแล้วนะครับกับสำหรับเรื่องเข้ามานะครับทั้งด้านใน
มีคนแกงให้ทานหรือยังคะวันนี้ เข้ามาแล้วนะคะก็มาที่บูธกิจกรรมกะทิอร่อยดีก่อนได้นะคะ
นะครับมาพ่อนะครับเวทีนะครับโอ้ยิ่งใหญ่ตระการตา
วันนี้เรามาเดินทางเขาเรียกว่าเดินทางมากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้นะคะ
นะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับแล้วก็รอติดตาม
ก็จะเจอเจอกับบูธกะทิอร่อยดีตลอดเลยนะคะอร่อยไหมคะขนมหวาน
นะครับหนัง นะครับไพ่ออนะครับตอนนี้นะครับกำลัง นะครับ
จำชื่อขนมหวานหนูให้ดีนะวันนี้หนูอาจจะมีไป
เพิ่นกำลังเตรียมความพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ชมเพื่อในไข่ออก
ให้ตอบคำถามนะคะว่าทำขนมหวานอะไรเนาะมาแจกให้ชิม
นะครับอาตมากับเอฟซีเพิ่นโย นะครับติดตามนะครับจากเพิ่นอยู่นี่ละนะครับ
เนาะในถ้วยมีสาคูกี่เม็ดนะคะ มีข้าวโพดกี่เม็ดนะคะ
ว้า
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมใช่
ไม่ได้นับเลย
วันนี้เราจะเล่นเกมว่าเรามาแจกชิมเมนูอะไร
นะครับกับ
นะคะ
มารวมบุญรวมกุศลร่วมกันนะครับในช่วงเวลานี้
ชิมได้เลยนะคะ วันนี้แจกชิมนะคะ
นะครับจะมีนะครับทั้งหมดตักบาตรอวยพรปิดทองนะครับยอดพระที่พอโยนะครับโยมแม่
เนาะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมาชิมตอนนี้กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูสาคูมรกตจากกะทิอร่อยดี
นะครับท่านสจ นะครับแม่โบ
สาคู
นะคะ
นะครับ
มรกต
แล้วก็วันนี้เรามีนะคะสาว
เตียรักบัวนะครับก็หอดมาถึงพร้อมคุณพ่อวัฒนธรรม
มีเกมมาให้เล่นนะคะคุณพี่มาเล่นได้นะเล่นเกมไหมจ๊ะ
นะครับพ่อโตเดือนเพชรนะครับกับพ่อหอดมาถึงแล้วนะครับโยมแม่
เล่นเกมได้นะคะล้วงมาได้เดี๋ยวจะให้แก้ว
นะครับกับมาพร้อมด้วยโยมพ่อ
อ่ะเดี๋ยวจะให้พริกแกง
นะครับ เอ่อทางสจเข้ามาหอดแล้วทีมงานเฮานะครับตอนรับเพิ่นเลยนะครับเอาน้ำเย็นๆไม่โยมแม่พ่อแม่นะครับส
ด้านนี้ได้นะคะกะทิอร่อยดีสวัสดีค่ะ
สจนะครับเขตอำเภอเชียงขวาง นะครับแม่บุญอนงนะครับเตียรักบัว
มาตำดัก
นะครับพร้อมด้วยนะครับโยมพอนะครับคุณพอนะครับวัฒนธรรมอำเภอเชียงขวางนะครับพ่อโตสันทินะครับกับพ่อ
กะทิอร่อยดีสวัสดีค่ะมาเลยจ้ะคุณแม่มาเล่นเกมได้ เล่นเกมนี่ไง
อันนี้น่าจะโลหนึ่งไหม
ล้วงทองออกมาแบบนี้นะคะ
ใช่
เย็นๆไปต้อนรับเพิ่นเฮา
อ๋อครึ่งโล
แม่วันนี้ซื้อได้นะหนูมีขาย
ย่านรถก็ได้ย่านที่ย่างไปทางกะทิอยู่จักหน่อยเด้อ
ใช่ ล้วงทองออกมาแบบนี้ได้นะคะภายในเวลา ยี่สิบ วินาทีถ้าทำได้
ปิดทองเด้อนะครับปิดทองคร
จะได้รับพริกแกงเลยค่ะหนึ่งซองมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ
ับ ย่อมือขึ้นสู่เถิงเบา สาธุเด้อพี ทอดยอดพระดาเชียงขวัญก็ดี
วันนี้เอามาแจกฟรีเท่านั้นนะคะวันนี้เรามาแจกฟรีนะคะ
นะครับแต่พวกขามีสติปัญญาสู
เล่นไหมคะคุณแม่มาต่อแถวเลยค่ะ ขอคนแรกค่ะ
ยอดพระดาเชียงขวัญเด้อ
มาเลย จับ
นะครับลูกหลานนะครับเป็นผู้ครอบคน
จับแบบไหนก็ได้ จับแบบนี้ค่ะคุณแม่เนี่ยจับแบบที่หนูทำให้ดูเท่านั้นนะคะเนาะ
นะครับสุขภาพนะครับสะสมกัน ไป นะครับ
จะเสร็จแล้ว
เอาออกมาได้วิธีนี้วิธีเดียวนะคะ วิธีอื่นเอาออกมาไม่ได้ คุณแม่ไม่สามารถเอาออกมาทางด้านนี้ได้นะคะ
คณะกรรมการที
คุณแม่ไม่สามารถเอาออกมาทางด้านนี้ได้
นะครับสำหรับ
คุณแม่ไม่สามารถออกทางด้านหนูได้แม่ต้องออกมาทางด้านนี้
ดูแลปัจจัยนะครับ
ทางเดียวเท่านั้นนะคะ
พ่อนิรันดรแก้วกาหลง
ถ้าคุณแม่เอาออกมาแบบนี้
ยุทธใส่นอนอ
คุณหนูจะเรียกตำรวจมาจับ
เออมาหาพิธีกรที
<laughs> ใครโกงหนูหนูจะเรียกตำรวจมาจับเลยอ่ะมาเลยจ้ะเดี๋ยวหนูแจกให้ทุกคนมาเล่นก็ได้นะคะมาเล่นยังไงก็มีของ
โคตกนี่แน่เพราะว่า ทางด้านนอกบ่มีเงินสิทอนในเพิ่นนะครับเนาะ
จก
ติดไม้กลับ
ฉะนั้นเพิ่นก็ได้มา
ใส่หมอซะแล้ว
มือไปโอ๊ยติดมือกลับไป
พี่เพิ่นวัด นะครับเป็นคุณบ่นอผู้ใดอยู่ไกล
มาเลยจ้ะแม่ต่อแถวเลยต่อแถวยาวๆหนูต้องการถ่ายรูปแบบ
นะครับคุณคมฤทธิ์หรือว่าคุณเอ๋ นะครับพ่อนิรันดร
พีอาร์ นะคะว่ามีคนมาร่วมกิจกรรมวันนี้เยอะมากนะคะอ่ะพร้อมยังคะพร้อมยัง
นะครับ มาหาพิธีกรที บ่ตกแน่เพื่อ
หนึ่งสองสามล้วงนะคะคุณแม่ล้วงมาให้ได้นะ
เฮาสิได้นำปัจจัยไปทอด
ห้ามหล่นห้ามตกนะจ๊ะห้ามหล่นห้ามตกอ่า
ช่วงนี้บรรดาญาติพี่น้องเป็นผู้มีเกียรติลาทยอยมา
ใช้นิ้วคีบมาใช้นิ้วคีบออกมาค่ะคุณแม่เมื่อกี้หนูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว
แน่นหนาวัดนะครับเงินทอนบ่มี นะครับผมอยู่ใส่เพิ่นว่าโทรหาก็บ่รับเออนี่ล่ะเป็น
โอ้โห ได้รับพริกแกงเลยจ้ะคุณแม่ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปกล้องอยู่ด้านโน้นค่ะคุณแม่เห็นโดรนไหมคะ
แล้วเฮาต้องร่วมด้วยกันช่วยกันเด้อพี่น้องเห็นเพิ่นอยู่ใส่มาหาพิธีกรได้เด้อ
อ่ะ
มาอีกแล้ว
ล้วงเลยค่ะ หนึ่งสองสามมาแม่ล้วงเลยค่ะ ล้วงมาให้ได้ล้วงออกมาได้จะได้รับพริกแกงล้วงออกมาไม่ได้ก็จะได้รับพริกแกงนะคะ
โอ้บอกอีแม่นับไปเบิ่งนี่ล่ะแม่ลูกตู้ไก่นับไปเบิ่งในไปเบิ่งแล้วเพิ่นเพราะว่าช่วงนี้
โอ้โหอันนี้นะมีแต่ได้กับได้เห็นไหม วันนี้มาเล่นเกมก็ได้อ่า แม่ได้ไหมได้ไหม
ชุลมุนนะครับพี่น้องมาหลาย
ล้วงมาให้ได้ค่ะทองจริงนะคุณแม่ระวังทองหนูจะลอกค่ะ
บุญบารมีของปู่ย่าพี่น้องมาร่วมงานร่วมกันมาเบิ่งหมอลำ
<laughs> อ่ะได้ไหมคะได้ไหมได้ไหมเนี่ย
เต็มเลยครับทั้งด้านนอกทั้งด้านในกะ
โอ้โห ได้พริกแกงอีกแล้วค่ะ
หาที่นั่งเด้อพี่น้อง
รวม
อย่าไปปูสาดซ้อนกัน
รวมได้ก็ได้พริกแกง
นะครับผู้หนึ่งปูไปแล้วกับไปปูมองไม้
ใช่ รวมไม่ได้ก็ได้พริกแกง เอาเลยค่ะคุณแม่
นะครับ
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะตอนนี้หนูจับเวลาแล้วนะคะจับเวลาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะเนาะเวลาไปดูได้ค่ะประเทศอังกฤษนะคะ
เออเอา เออคณะกรรมการที่เพิ่นจะจัดตั้งที่จะ ได้นำเงินไปทอดทางด้านนอกนะครับ
ได้ไหมแม่อีกนิดเดียวแม่หาเหลี่ยมจะออกแล้วแม่
ช่วงนี้เงินทอนบ่
แบบนั้นแหละอีกนิดเดียวแม่หมุน
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อนิรันดรขอเรียนไปยังไม่ที่ขออนุญาตบัตรท่านนะครับทางคุณครูกระต่ายเพิ่นว่าบ่ต้องไปแล้วแต่ว่าทางทีมงานทางด้านนอกเพิ่นก็ถ่ายเงินทอนอยู่
หมุนนิดนึงหมุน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 ได้ไหมอีกนิดเดียวอ้า ยโอ้โห นี่เลยค่ะ ถ้าลวงไม่ได้จะได้หนึ่งซองถ้าลวงได้จะได้สองซองนะคะเนาะเลือกเอาได้เลย
นะครับเนาะ
ใส่ใบเตยแล้วเหรอ
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะนี่เลยโอ้หล่นแล้วค่ะ
ใส่ใบเตยแล้วเหรอ
พริกแกงนี้มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ เพราะว่าเราใช้พริกอย่างดีนะคะ จากประเทศนอร์เวย์รวมไปถึงตะข่าตะไคร้นะคะ
เสร็จแล้ว
ใบมะกรูดนะคะ สารเขาเรียกว่าสมุนไพรต่างๆเรา
นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ พี่น้องนะครับที่
เมืองนอกเท่านั้นนะคะ
มาล่อนะครับในทางด้านนอก
อ่า โอ้โห
นะครับ
จึงมีมูลค่าซองละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะเราไม่ได้ใช้พริกจินดา
ล่อ ครับ
เราใช้พริกจากประเทศนอร์เวย์นะคะใบมะกรูดใช้จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
เพิ่นอยากออกมากับเขา
ตะไคร้เราใช้จากนู่นเลยค่ะจีนนะคะ ส่วนส่วนซองเราใช้เป็นซองพลาสติกอย่างดีนะคะ ตัวนี้ใช้กรรไกรตัดไม่ได้นะคะ ใช้มีดตัดไม่ได้ ต้องใช้จอบเท่านั้น <laughs> พูดเล่นจ้ะใช้ได้ค่ะคุณแม่ อ่ะล้วงออกมาให้ได้นะคะ ถ้าล้วงได้จะได้สองซอง